new zealand ดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาวที่ห่างไกล new zealand เป็นประเทศที่ห่างไกลจากประเทศอื่นๆมากที่สุด ถ้าออสเตรเลียเป็นดินแดนของสัตว์ประหลาด new zealand ก็เช่นกัน เพราะสถานที่แห่งนั้นมีเจ้านกแก้วหนึ่งเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แถมเสียงของมันยังดังไกลได้ถึง ห้า กิโล สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษา ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันกับนกแก้วคาคาโป นกแก้วหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่สามารถบินได้ เจ้านกแก้วคาคาโปมันมีชื่อสามัญว่า kakapo ซึ่งมาจากภาษามาวรี มีความหมายว่านกแก้วกลางคืน มันเป็นนกที่อยู่ในวงศ์ Strigopidae เจ้านกแก้วคาคาโปมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Strigops habroptilus ในบางพื้นที่นกชนิดนี้จะถูกเรียกว่านกแก้วฮูก อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ครับ มันเป็นนกแก้วที่บินไม่ได้ และแน่นอนครับมันสามารถพบได้เฉพาะที่ new zealand เท่านั้น เจ้านกแก้วคาคาโปมันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวิวัฒนาการบนเกาะโดดเดี่ยว จนเกิดลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนนกแก้วชนิดใดบนโลก บรรพบุรุษของเจ้านกแก้วคาคาโป และนกในสกุล Nestor ได้แยกอยู่ต่างหากจากนกแก้วชนิดอื่นๆ หลังจากที่เกาะ new zealand ได้แยกตัวออกจากทวีปกอนด์วานาเมื่อประมาณ แปดสิบสอง ล้านปีก่อน จากนั้นอีกราวๆ สิบสอง ล้านปีต่อมา หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน นกแก้วคาคาโปจึงได้แยกออกจากสกุล Nestor อย่างสิ้นเชิง สำหรับนกที่อยู่ในสกุล Nestor ในโลกนี้มีอยู่ สี่ ชนิดคือ นกแก้วคาคา new zealand นกแก้วคีอา และทั้งสองชนิดนี้ยังไม่สูญพันธุ์ แต่ก็ถือว่ามันอยู่ในวิกฤตแล้ว ส่วนนกแก้วคาคานอร์ฟอล์กและนกแก้วคาคาแซทันได้สูญพันธุ์ไปแล้วสำหรับเหตุที่เจ้านกแก้วคาคาโปกลายเป็นอย่างที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ เนื่องจากในอดีต new zealand ซึ่งเป็นประเทศเกาะ ด้วยเหตุนี้ทำให้เกาะ new zealand จะไม่มีสัตว์นักล่าอยู่บนพื้นดินเลย นั่นเป็นเหตุที่ทำให้เจ้านกแก้วคาคาโปไม่จำเป็นต้องบิน สุดท้ายนกชนิดนี้ก็เลยมีวิวัฒนาการเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แต่ก็อย่างว่าครับเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ในยุคที่มีสัตว์ต่างถิ่นขึ้นมาอยู่บนเกาะมากมาย เลยทำให้เจ้านกแก้วคาคาโปตกอยู่ในความเสี่ยงขั้นรุนแรง เจ้านกแก้วคาคาโปมันเป็นนกที่ถือครองสถิติหลายรายการ นอกจากมันจะบินไม่ได้แล้ว อย่างที่ผมได้พูดไว้เมื่อต้นคลิปครับ มันเป็นนกที่มีเสียงดังเอามากๆ มันคือนกที่ส่งเสียงได้ดังที่สุดในโลก ตามบันทึกเสียงของนกแก้วชนิดนี้ เสียงของมันสามารถดังได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เดซิเบล นั่นถือเป็นอันดับสี่ของสัตว์ที่มีเดซิเบลสูงสุดในอาณาจักรสัตว์ ส่วนสัตว์ที่มีเดซิเบลสูงสุดเป็นอันดับสองในอาณาจักรสัตว์ อันนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อเสียงเรียงนามของมันดี นั่นก็คือวาฬสีน้ำเงินเจ้าของสถิติ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดซิเบล ส่วนอันดับหนึ่งนี้หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึง เพราะมันคือสัตว์ตัวเล็กจะมองยังไงก็ไม่น่าจะส่งเสียงได้ดังเกินไปกว่าวาฬสีน้ำเงินได้ กับเจ้าของสถิติ สองร้อย เดซิเบล อย่างเจ้ากุ้งไกปืนลายเสือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้านกแก้วชนิดนี้ เพราะว่าเจ้านกแก้วคาคาโปนั้นจะส่งเสียงคล้ายกบ และมันยังร้องติดต่อกันนานถึง สาม เดือน มันจะร้องวันละ แปด ชั่วโมงและส่งเสียงได้ไกลถึง ห้า กิโล ร้องทีขนาดนี้เรียกว่าถ้าใครอยู่ใกล้คงรำคาญน่าดูแล้วครับ สถิติของมันยังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะน้ำหนักของมันก็ถือเป็นผู้ครองสถิติอีกเช่นกัน เพราะมันคือนกแก้วที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก เจ้านกแก้วคาคาโปจะมีขนาดตัวอยู่ระหว่าง ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ เซนติเมตร และมันอาจจะมีน้ำหนักเกิน สี่ กิโลกรัม ยังครับมันยังมีสถิติอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนได้ว้าวกัน เจ้านกแก้วคาคาโปมันเป็นนกที่มีอายุยืนเอามากๆ ตามสถิติแล้วเจ้านกแก้วคาคาโปถือเป็นนกแก้วที่มีอายุยืนที่สุดในโลก โดยที่นกแก้วคาคาโปในธรรมชาติพบอายุยืนเกิน หนึ่งร้อย ปี แถมมันยังอาจจะเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่ออกหากินในตอนกลางคืนอีกด้วย นกแก้วคาคาโปเมื่อโตเต็มวัย มันจะมีลำตัวที่เป็นสีเขียวแต้มด้วยสีน้ำตาลและเหลือง สีของเจ้านกแก้วคาคาโปช่วยให้มันสามารถพรางตัวได้ดีบนผืนป่า แต่ในวัยละอ่อนสีสันของเจ้านกแก้วคาคาโปจะไม่ได้สดใส และหน้าตาของมันจะไปละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้านกฮูกซะมากกว่า มันจะมีสีออกน้ำตาล แน่นอนที่สุดครับแม่ของเจ้านกแก้วคาคาโปมันบินไม่ได้ แต่มันสามารถปีนต้นไม้ได้เก่งเอามากๆ และนกแก้วคาคาโปมันจะทำโพรงอยู่ใต้ดินเหมือนกันกับกระต่าย เดิมแล้วเจ้านกแก้วคาคาโปอยู่กระจายพันธุ์ทั่วไป ในเกาะเหนือเกาะใต้และเกาะสจวต รวมไปถึงเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของ new zealand เจ้านกแก้วคาคาโปมันสามารถอาศัยอยู่ได้ในป่าทุกรูปแบบ แต่พวกมันก็ยังคงถูกล่าโดยชาวมาลาวี และการมาถึงของชาวยุโรปที่มาตั้งถิ่นฐานในศตวรรษที่ สิบแปด และได้นำสัตว์ต่างถิ่นเช่นสุนัขและตัวพอสซัม ซึ่งเป็นสัตว์นักล่าจนเป็นเหตุให้เจ้านกแก้วคาคาโปต้องอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ จนในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ก็ได้เกิดโครงการอนุรักษ์ที่จริงจัง พวกเขาได้เริ่มรวบรวมนกแก้วคาคาโปที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมดและย้ายไปที่อยู่ใหม่ เพื่อสงวนพันธุ์เจ้านกแก้วคาคาโปไม่ให้สูญพันธุ์ไป แต่การที่จะขยายพันธุ์นกชนิดนี้ไม่ได้ง่ายเลย เพราะนอกจากจะต้องต่อสู้กับสัตว์นักล่าแล้ว เจ้านกแก้วคาคาโปยังขยายพันธุ์ได้ยากอีกด้วย เพราะในที่อยู่ใหม่ของนกชนิดนี้ไม่มีต้นไม้ที่ชื่อว่าลิมู หรือแรงคีเมียมคูเบอร์ซีนัม ซึ่งเป็นต้นสนที่จะผลิตมิตรพืชที่เป็นของโปรดของพวกมัน และค่อนข้างสำคัญต่อการขยายพันธุ์ของเจ้านกแก้วคาคาโป และถึงจะเอามาผูกก็ยากที่จะเติบโตได้ดี นั่นก็เป็นเพราะความแตกต่างของอุณหภูมิ ถึงแม้ว่าเจ้านกแก้วคาคาโปจะผสมพันธุ์ได้แล้ว แต่ก็ยังมีไข่อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สมบูรณ์ และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตายตั้งแต่เป็นตัวอ่อน นั่นก็หมายความว่าไข่มากกว่าครึ่งไม่ได้ฟักเป็นตัวด้วยซ้ำ เพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสอัตราการรอดชีวิตของลูกนกเหล่านี้ นักชีววิทยาและอาสาสมัครจากทั่วโลกต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าระวังรังของเจ้านกคาคาโปตลอดฤดูผสมพันธุ์ และเตรียมพร้อมที่จะเลี้ยงลูกนกที่ไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่อย่างเพียงพอด้วยมือ ทั้งหมดที่ผมได้พูดมา ก็เพื่อเพิ่มโอกาสรอดให้กับลูกนกคาคาโปให้ได้มากที่สุด ปัจจุบันนี้เหลือนกแก้วคาคาโปอยู่บนเกาะคองฟิชและเกาะซองกี้ ซึ่งเป็นเกาะที่ถูกใช้เป็นแหล่งอนุรักษ์นก ทำให้ปริมาณของเจ้านกแก้วคาคาโปเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย โดยในปีพ.ศ. สองพัน พันห้าร้อยสามสิบแปด มีนกแก้วคาคาโปอยู่เพียง ห้าสิบห้า ตัวเท่านั้น จนมาถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัว จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายงานพบพวกมันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัว และในตอนนี้ก็เกิน สองร้อย ตัวไปแล้ว จะอย่างไรก็ตามปัจจุบันนกแก้วคาคาโปยังคงอยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้านกแก้วอ้วนตุยนุ้ยที่บินไม่ได้ แถมร้องเสียงดังปรอทแตกไกลตั้ง ห้า กิโล มีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับเจ้านกแก้วใกล้สูญพันธุ์อย่างเจ้านกแก้วคาคาโป ก็แบ่งปันความคิดเห็นกันมาได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา ยังมีคอนเทนต์ดีๆนกสวยๆสัตว์แปลกๆ อีกมากมายที่จะมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน และสุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดหรือตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ